ฟีนิกซ์มาตัวแรกแล้วเป็นฟีนิกซ์วิงเจอกับฟีนิกซ์วิงฮะถ้าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าและแดง ปล่อยแล้วโอ้โห Extreme Dash ไปแต่ไม่ออก ฟีนิกซ์ของ น้องนิวตอนยังเหนียวแน่นอยู่ในขณะที่ของ Kru Bombae เริ่มหมดแรงแล้ว ใครได้ใครไปแล้วฟีนิกซ์ฟ้าและแดง เป็นฝั่งของน้องนิวตันนะฮะที่ได้หนึ่งแต้มไปก่อน ที่สี่จัดเรียงเบย์ใหม่ มีอะไรเจอกับอะไรนะ เป็นเพอร์ซิวุสการ์ดเจอกับชาร์กเกลนะฮะโอ้โห คู่นี้ระหว่าง ซี เอ็กซ์ และ ยู เอ็กซ์ เป็นช้างสเกลที่เคาะนะฮะแต่ว่าจะแรงพอหรือเปล่า หรือว่าจะหมดแรงก่อนสาย Attack และสาย Defense เป็นเจออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นผลเสมอฮะ ไม่มีชุด โอ้โหแต้มสุดท้ายมันตึงมือสุดๆ กลับมาที่คู่นี้นะฮะ เป็นน้องนิวตอนที่ขึ้นไปสองแต้มก่อนนะฮะ เราจะแก้ทางยังไงดีครับคุณบอม
ต้องต้องให้หลุด ไป
ใช้ตัวเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้ย เป็นของใครให้ชนะไปโอ้โหได้สองแต้มนะครูบอมชนะในการ burst ฟีนิกซ์ในรอบนี้ ตอนนี้เป็นแต้มสองต่อสองเท่ากันแล้วฮะคู่นี้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเรียงเบย์ใหม่นะฮะ คู่นี้ก็ยังคงเป็นศึกยืดเยื้อฮะระหว่างโคบอลดากูนและก็โกเลมล็อก เหมือนโกเลมล็อกจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่า ไม่ไหวแล้วหรือเปล่าโอ้โหจะเป็นโคบอลดากูนที่แพ้ไปนะเป็นโกเลมล็อกที่ได้ชัยหนึ่งแต้มไป จบเลยไหมจบเลยไหมยังไม่จบฮะเป็นหนึ่งต่อสาม ยังตึงมือกันอยู่ โอ้โหคู่นี้น่าจะนานกรรมการได้ยังง่วง เป็นวิสาทล็อตเจอกับวิสาทล็อตนะ แข่งวันนี้จบพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าคู่นี้
รอดูโคตรนาน
ผู้ชมทางบ้านหรือผู้ชมที่มาชมก็อย่าเพิ่งหลับไปก่อนนะคู่นี้กำลังจะพลิกแล้วฮะ เป็นของน้องนิวตรอนที่ได้แต้มไป แต่นะจะเป็นแต้มสุดท้ายเลยหรือเปล่า โอ้ยจบอย่างรวดเร็วฮะเป็นฟินิกซ์คิงที่ได้ burst ไป เกมครับเป็น Kru Bombae ที่เป็นฝ่ายชนะไปครับในเกมนี้